สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เอาผักกุ่มภูเขามาฝาก กำลังกรอบเลยค่ะ เมเปิลภูเขาค่ะ ดอกของเมเปิลชนิดนี้อร่อยกว่าชนิดอื่น อร่อยมันกว่า เมเปิลภูเขาค่ะทุกคน ผักกุ่มของคนไทย เป็นหนึ่งในสามพันธุ์ที่พวกเรากินกัน มีเมเปิลปลายแหลม เมเปิลทุ่ง แล้วก็เมเปิลภูเขาเนี่ยค่ะ ออกดอกทีหลังเขา ดอกของเขากินอร่อยค่ะทุกคน ได้กินแล้วจะติดใจ นี่เป็นใบเขาใบอุ้มๆ ใบเมเปิลภูเขา ออกดอกเป็นพวงระย้าแบบนี้แหละค่ะ ขนาดนี้เลยค่ะ ยังไม่บานเนี่ยค่ะ เก็บกินกรอบอร่อยมันค่ะทุกคน กินได้สดๆค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังกรอบกรุบเลยค่ะทุกคน ออกอย่างนี้แล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ เมเปิลภูเขาค่ะทุกคน ผักกุ่มภูเขาค่ะ ให้สังเกตใบแล้วก็ดอกค่ะ ดอกจะออกเป็นพวงระย้าแบบนี้แหละค่ะ ต้นเขาก็ใหญ่ค่ะ เนี่ยเป็นต้นอย่างนี้ แต่กิ่งไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเมเปิลทุ่งนั่นแหละ กิ่งระโยงระยางไม่เป็นระเบียบ ไม่เหมือนต้นบูค่ะ ต้นเมเปิลภูเขาเนี่ย กิ่งไม่เป็นระเบียบค่ะ น่าจะปีนสนุก ถ้าเป็นเด็กก็คงปีนอะนะ Berg Ahorn ในภาษาเยอรมันค่ะทุกคน ผักกุ่มค่ะ เมเปิลภูเขาผักกุ่มค่ะทุกคน เข้าใจตรงกันนะ กำลังมีให้เก็บค่ะทุกคน